กระป๋องน้ำอัดลม ดื่มหมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้ง สามารถนำห่วงตรงฝากระป๋องมาทำประโยชน์ได้เยอะมาก จะนำไปทำอะไรได้บ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีเคล็ดลับดีๆที่เป็นประโยชน์จากการนำเอาห่วงตรงฝากระป๋องน้ำอัดลมมาใช้ให้เกิดประโยชน์มาฝากทุกคนค่ะ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้ว่าห่วงตรงฝากระป๋องน้ำอัดลมจะช่วยล็อกหลอดไม่ให้หลอดขยับตอนที่เราดื่มได้แล้ว ก็ยังสามารถนำไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วย วันนี้ก็นำมาฝากกันทั้งหมด 3 ประโยชน์ เรามาดูประโยชน์แรกกันเลย อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆแกะฝากระป๋องน้ำอัดลมที่เป็นห่วงตรงนี้ออกมาก่อนค่ะ ในวิธีแรกเราจะใช้ทั้งหมด 6 อันค่ะ ถ้าใครมีมากกว่านี้ก็สามารถนำมาเพิ่มได้ จากนั้นก็ให้เตรียมลวดเส้นเล็กที่มือของเราสามารถดัดได้ง่ายๆ ตามจำนวนปริมาณของฝากระป๋องน้ำอัดลมค่ะ อย่างเช่นของเจ๊หิวใช้ห่วงฝากระป๋อง 6 อัน ก็จะเตรียมลวด 6 เส้น แต่ละเส้นจะมีขนาดประมาณความยาว 1.5 นิ้ว หรือ 1 นิ้วก็ได้ค่ะ จากนั้นก็นำห่วงร้อยเข้ากับลวด แล้วก็นำมาพันเข้ากับไม้แขวน ตามในคลิปเลย ตอนที่พันก็ให้พันแน่นๆ แล้วก็ใช้มือบีบให้แน่นๆค่ะ ขั้นตอนนี้ใครไม่มีแรงบีบลวดก็สามารถนำคีมมาช่วยบีบแทนได้ค่ะ หลังจากที่เราบีบลวดเข้ากับไม้แขวนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ห่วงแน่นๆแบบนี้ที่ขยับไปมาไม่ได้ จะทำทั้งหมด 6 อันค่ะ สำหรับบ้านไหนที่มีเสื้อผ้าเยอะ ตอนซักผ้าเราไม่พอแขวน ก็สามารถนำวิธีนี้ไปช่วยได้นะคะ เราก็จะได้ที่แขวนผ้าเพิ่มขึ้นมาอีก 6 ตัวค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะนำไปแขวนให้ดูนะคะ และห่วงนี้ก็จะช่วยล็อกไม้แขวนไว้ด้วย เวลาที่ลมพัดแรงๆ ไม้แขวนก็จะได้ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง หรือไม่ตกลงมาที่พื้นค่ะ และก็ยังทำให้เรามีพื้นที่ในการตากผ้าเพิ่มเยอะขึ้นด้วย ห่วงฝากระป๋องนอกจากจะนำมาช่วยใช้ตากผ้าได้แล้ว เราก็ยังสามารถนำห่วงนี้ไปใช้สำหรับแขวนเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าได้ด้วยค่ะ เราไปดูประโยชน์ที่ 2 กันเลย ประโยชน์ที่ 2 ตู้เสื้อผ้าที่บ้านใครมีเสื้อผ้าแขวนเยอะจนแน่นเต็มไปหมด ไม่มีที่แขวนแล้ว ก็สามารถนำห่วงฝากระป๋องนี้มาช่วยได้ค่ะ โดยให้เราเปลี่ยนจากการแขวนเสื้อผ้าทีละตัว มาเป็นแขวนแบบเรียงลงมาเป็นแถวๆ เราก็จะนำห่วงฝากระป๋องแขวนเข้ากับคอไม้แขวนตามในคลิป และก็นำห่วงอีกตัวใส่เข้ากับคอไม้แขวนของเสื้อตัวที่2จากนั้นก็นำเสื้อตัวที่2ไปเกี่ยวเข้ากับห่วงเสื้อตัวแรก แล้วก็นำเสื้อตัวที่3เกี่ยวเข้ากับห่วงที่คอไม้แขวนของเสื้อตัวที่2ค่ะ ใครอยากจะต่อห่วงยาวลงมามากกว่านี้ก็ได้นะคะ เจ๊หิวต่อให้ดูแค่2ตัวค่ะ เพียงเท่านี้เราก็มีพื้นที่ในการแขวนเสื้อผ้าเยอะขึ้นแล้ว และตู้เสื้อผ้าของเราก็จะได้ไม่แออัดด้วยค่ะ ห่วงฝากระป๋องนั้นมีประโยชน์มากๆเลย ใครที่ยังไม่เคยทำวิธีนี้อย่าลืมไปลองทำนะ และต่อไปประโยชน์ที่3เราก็ยังสามารถนำห่วงฝากระป๋องนี้ไปใช้ในห้องครัวได้ด้วย ตะหลิวทัพพีหรือกระบวยตักน้ำซุปที่บ้านใครที่ด้ามจับไม่มีรู ไม่สามารถแขวนได้ เราก็สามารถนำห่วงฝากระป๋องนี้มาช่วยได้ค่ะ โดยเราจะนำห่วงมาแขวนเข้ากับตะขอก่อน จากนั้นก็นำตะหลิวทัพพีหรือกระบวยมาแขวนเข้ากับห่วงกระป๋องน้ำอัดลมได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบเคล็ดลับดีๆในการนำเอาห่วงฝากระป๋องน้ำอัดลมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่เจ๊หิวนำมาฝากในวันนี้กันไหม และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการนำเอาห่วงฝากระป๋องมาใช้ให้เกิดประโยชน์กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยค่ะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย